ดูสัดส่วนกันอีกครั้งหนึ่งครับอายุเท่ากันครับ ส่วนสูงต่างกัน4เซนติเมตรนะครับ
ยืนอยู่กลางเวที
รอจับจัง
โอ้โห เตะ
ปกติต่อยอยู่56 57 58นะครับ
โอ้โห
โอ้โหดูรัวเป็นเกอร์นี่ไม่ต่อยหมัดเดียวครับดูสังเกตดูครับครับ โอ้ยขวาครับ แล้วเติมด้วยศอก
หน้าน็อกเกอร์
จากสนามมวยลุมพินีรามอินทราครับ ทุกวันเสาร์ครับ 5:30 โอ้ยโอ้ย
อุ้ย สีทองครับไม่อยากดูเชิงนาน แม่จะถีบครับโดนจับไว้ฟันศอกไม่ถึงหมัดขวายังไม่โดน ต้องจิลอดครับเลน่าน็อกเกอร์
แม่เดินต่อยเดินถีบอ้าวครับแลกด้วยครับแลกด้วยครับฟ้าสีทองครับลุยครับ ชาติครับขณะที่ฟ้าสีทองนั้นปล่อยน้ำหนักขึ้นมาครับ พูดง่ายๆเตะไม่สะเทือนนะครับ แต่ว่าความแม่นนี่ครับนี่ครับเริ่มเติมเต็มมายุ
โอ้โห โอ้แกร่งจริงๆครับเลน่าน็อกเกอร์ครับโดนหมัดโดนเข่านี่แค่กระเด้งออกไปครับแล้วก็เดินเข้ามาต่อ พยายามต่อย
สะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆครับสะสมไปเรื่อยๆเอานี่ครับเริ่มจะจับทางแล้วก็แม่นขึ้นนะครับ โอ้เลน่าน็อกเกอร์ก็ไม่กลัวครับแรก
เป็นไรนะครับเลน่าน็อกเกอร์ ฟ้าสีทองก็เดินลุกเดินไล่ตลอดครับเข่าเข้าไป
ยังทนได้สาวอิตาลีก็พยายามแลกนะครับดูครับ หัวใจเธอทำด้วยอะไรครับนี่ครับทำท่าจะเอียงเหมือนกันครับโดนหนักๆโดนหนักๆแล้วอยู่ไม่อยู่อยู่ นี่ครับออกไปนี่ไม่มีหลุดไม่มีหลวมนะครับ
เราไม่กลัวคู่ต่อสู้อยู่แล้วนะครับฟ้าสีทองแข้งขวาแต่ละทีครับ 1-2 เข้าใบหน้า ต้องเสี่ยงอะไรสักอย่างนะครับเลน่าน็อกเกอร์ครับต้องเดินตะลุยครับ ซ้อมอยู่ที่ไทเกอร์มวยไทยนะครับโอ้ยบวกกันอีกแล้ว
สู้กันสนุกครับความแม่นของฟ้าสีทองนั้นจิ้มไปที่บริเวณ
โอ้โห
เบ้าตานี่ครับนี่ครับอย่างนี้นะครับ นี่ครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นครับดูครับโอ้โหเติมเต็ม ด้วยกำปั้นขวาครับแล้วตบซ้าย เลน่าน็อกเกอร์ก็สู้นะครับแต่ว่าจังหวะความแม่นเนี่ยครับ นี่คือศาสตราอาวุธมวยไทยครับหมัดเท้าเข่าศอก มีลูกไล่ลูกแก้กันอยู่ครับ ถีบ จิ้มขวาครับ โอ้โดนถึงกับเอียงเลยนะครับ
ผู้ชนะไฟต์นี้ The winner unanimous decision goes to Red Corner.
ฟ้าสีทองศิษย์สออึ่งครับสาวจาก101เอาชนะคะแนนเลน่าน็อกเกอร์จากอิตาลีไปได้ครับ